ละเอียดหรือ
ใช่ครับ
ขนาดนี้นี่เทคนิคนี้เจ๋งนะ
อย่างนั้นได้เหมือนกันใช่ใช่อันนี้คือผมจะใช้
สังเกตได้จากตอนเนี้ยฝนตกหนักบ่อย
มาตลอด ใช่ครับ
กาแฟเหี้ยง่ายมาก
สุด
คือจากกำลังฟุ้งๆดอกไม้ช็อกโกแลต
ๆครับ ครับ
แม่งหายไปเลยนะ
หายใช่ใช่
ฟึบขอให้อาหารสุกก่อน
ใช่
แค่นั้นเลยอ่ะ
ใช่ใช่
เศร้าใจมีวิธีแก้ไหม
ใช่ อ่า
ถ้าฝนตกแล้ว
ถ้าตัวผมเอง
รสชาติหาย
ถ้าตัวผมเองนะมันจะแก้ไม่ได้100%แต่มันก็ยังสับ
เออ มันจะกลับมาฟูไม่ได้ 100%
ไม่ได้ใช่แต่ว่าส่วนมากถ้าเกิดเป็น wash เนี่ยผมจะรู้สึกว่าอันเนี้ยอาการจะออกเยอะ
เออ เออ
แล้วทำให้เราแก้ยากมากแต่ตัวผมเองอะถ้าผมจะแก้ปัญหาผมจะเอาตัว
เออ
เขาเรียกว่าพวกแบบตระกูลเกี่ยวกับ ferment นิดๆหรือแบบติดแบบว่า
อ่าอ่า
confinate หน่อยๆอะ
มันชัดกว่า
ช่วงพอเวลาช่วงฝนตกอะ
อ่า
รู้สึกว่าเหมือนอะไรบางอย่างในตัวเขาอ่ะมันจะพุ่งมากขึ้นในช่วงฝนตก
มาขึ้น
ใช่อันนี้จากทั้งตอน
อ๋อ เลือก ที่เสิร์ฟตัวนั้นดีกว่าอย่างเงี้ยเหรอถ้าเลือกได้
ใช่ ใช่บางทีก็อาจจะเอามา blend เลย
อ๋อเพื่อให้เกิดรสชาติ
อันนี้คือ ใช่ครับคือ
แต่ถ้าตัวเดิมๆกับแก้ไม่ได้
อาจจะได้ไม่ถึง 100%นั่นเรื่องสำหรับตัวผมนะ
อ่า ดอกไม้อาจหายไป
ใช่ครับ
เหลือแค่ช็อกโกแลตบ้าง
ใช่